สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะ ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะได้ปลาไหมนะคะ นี่นะคะจ่อยก็กำลังเอาปลาขึ้นนะคะ คิมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆเลยค่ะ ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกาแล้วนะคะ เราจะมาดู
ปลานกเขาจริงด้วย
กันนะคะ ว่าจะได้ไหมคะนี่นะคะ
กำลังอ้วนเลย
นี่นะคะ ปลาสร้อยนกเขานะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้นะคะนี่นะคะได้นะคะ วันนี้ได้นะคะ นี่นะสร้อยนกเขานะคะ คิมจะพาท่านผู้ชมมาชมกันนะคะเนี่ยค่ะคิมได้ปลาแล้วแล้วคิมก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ได้ปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ได้ปลาแล้วก็ทำเลยนะคะ เนี่ยนี่นะคะ นี่ มีปลาตะเพียนนะคะปลากระมังนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ วันนี้ได้ปลาหลายตัวเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คิมก็ทำ เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทำอาหารได้เลยนะคะ นี่นะคะ เอาใส่ในกระชังไว้
จะ
เดี๋ยวมันดิ้น ร่วง
ไม่ดิ้นไปไหน ปลาตะเพียน
นี่นะคะ เวลา 17 นาฬิกาแล้วนะคะ น้ำเย็นๆโอ้โหน้ำเย็นๆอากาศดีๆมากเลยนะคะท่านผู้ชมดูนะคะ นะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้คิมอยากลงไปเล่นน้ำมากๆเลยนะคะ อากาศเย็นมากๆเลยค่ะแต่ว่าไม่ได้เอาเสื้อมานะคะ แต่ก็อยากลงไปเล่นน้ำเหมือนกันนะคะนี่นะคะ โอ้น้ำเย็นมากๆเลยค่ะนี่ ผู้ชมทุกท่านดูนะคะ น้ำเย็นมากน้ำใสเย็นมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยากเล่นน้ำมากๆเลยนะครับนี่นะ
ปลามาเลยนะ
เต็งได้นุ่งเกงขาสั้นมาปะ ฮะ เต็งนุ่งเกงขาสั้นมาปะ
มา
<laughs> จ่อยนุ่งเกงขาสั้นมากันนะคะเดี๋ยวคิมจะ เปลี่ยนชุดให้ เอาเกงจ่อยนุ่ง เดี๋ยวคิมจะพาท่านผู้ชมไปลงเล่นน้ำนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาลงเล่นน้ำกันนะน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะคิมจะพาท่านผู้ชมไปลงไปเล่นน้ำกันนะคะ นี่นะคะ มาเล่นน้ำกันนะคะ โอ้โหน้ำเย็นมากเลย โอ้โหน้ำไม่ลึกมากครับนี่ครับท่านผู้ชม วันนี้ขอเล่นน้ำหน่อยนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมที่ขอเล่นน้ำหน่อยครับอุ้ยน้ำเย็นมากเลยนะครับเดี๋ยวคิมจะว่ายน้ำให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะนี่นะคะ นี่นะคะโอ้โหน้ำเย็นมากเลยนะคะ โอ้โห น้ำไม่ลึกนะคะนี่นะคะน้ำไม่ลึก น้ำไม่ลึกนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ นี่นะคะ น้ำไม่ลึกนะคะ โอ้โหน้ำเย็นมากสบายมาก เดี๋ยวคิมจะว่ายน้ำนะ ท่านผู้ชม ตามเลยดังดัง โอ้ยน้ำเย็นมากเลยวันนี้ ได้มาเล่นน้ำนะคะ ได้ วันนี้ได้มาเล่นน้ำคือน้ำเย็นมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากมาเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ คือโซนเขาพระนะคะคิมก็ขอเชิญชวนมาได้นะคะ มาเล่นน้ำด้วยกัน มาเล่นน้ำด้วยกันได้สบายเลยนะคะ น้ำเย็นมากๆนะเย็นสบาย ไม่กล้าไปลึกนะคะ รีบจะว่ายน้ำไปอีกรอบหนึ่ง จะว่ายน้ำไปอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชม
กินกระดูกขา
โอ้ย โอ้โหน้ำเย็นมากๆเลย โอ้โห น้ำเย็นมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะก็ได้เล่นน้ำเขื่อนนะคะ ไม่กล้าไปลึกมากหรอกค่ะ ไม่กล้าไปลึก ไม่กล้าไปลึกมากนะคะ โห เจอขวด น้ำเย็นมากมากเลย น้ำเย็นมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ได้อาบน้ำ มาเที่ยว น้ำใสมากเลยนะ โอ้โห น้ำใสมากมาก ใสมากๆเลยก่อน โอ้ย นี่เล่นน้ำสบาย บ๊ายบาย <laughs> โอ้ไม่กล้าไปลึก ไม่กล้าไปลึกนะคะ โอ้ ไม่กล้าไปลึกนะคะ ไม่กล้าไปลึกนะคะ ลึกมากไปไม่ได้ โอ้ย ลงเล่นอ่ะ ไม่ได้เอากางเกงขาสั้นมานะคะกางเกงไม่ได้เอามานะคะก็เลยต้องลงทั้งกางเกงขายาวเกงขายาวนะคะเดี๋ยวต้อง เอากางเกงจ่อยนะคะ ทำการใส่ไปกลับบ้านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคิมต้องขอลาก่อนนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ารับชมนะคะแล้วก็ติดตามกดไลค์คลิปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ